บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นะครับคุณจะได้รับเงินรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับนะครับสามารถคลิกชมรายละเอียดได้เลยนะครับในเดือนมกราคม หกแปด แถมเดือนมกราคมหรือปี หกแปด ในช่วงปี หกแปด นั้นจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ของผู้ที่ยังไม่เคยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือกลุ่มที่มีคุณสมบัตินะครับที่ต้องได้รับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเพราะนั้นติดตามข่าวสารให้ดีฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดนะครับจะมีวงเงินสามวงเงินนะครับที่จะ ให้คุณนะครับโอนเข้าไปในระบบนะครับได้แก่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจำนวนสามร้อยบาท สอง วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวนแปดสิบบาท สาม วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ Airport Rail Link บี ที เอส นะครับ ขสมก รถร่วมนะครับที่อยู่ใน การดูแลนะครับรถไฟรถรางอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้รับนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสามวงเงินนี้เป็นวงเงินที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้นะครับเป็นวงเงินที่อยู่ในตัวบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับสามารถที่จะไปใช้ได้ในแต่ละเดือนมันจะถูกรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปความว่า หมายความว่า ถ้าคุณใช้หมดเอ่อใช้ไม่หมดในเดือนนั้นๆนะครับเงินนี้จะถูกรีเซ็ตนะครับกลับคืนค่าเดิมไม่สามารถที่จะไปทบในเดือนถัดไปได้นะครับเพื่อให้วงเงินมากขึ้นไม่มีนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดนะครับจะมี เงินโอนเข้าสำหรับเงินเบี้ยผู้พิการนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับซึ่งจะโอนเข้าผู้พิการนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าสามร้อยสิบห้าบาทและข้อที่หกได้รับส่วนลดค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ สรุปนะครับหก วงเงินนะครับที่จะได้รับก็คือนะหนึ่งวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการสองร้อยบาทนะครับได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าสามร้อยสิบห้าบาทได้รับส่วนลดค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะก็รวมคิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทโดยประมาณนั่นเองนะครับเตรียมได้เลยนะ ก่อนจากกันนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในปีสองห้าหกแปด
พร้อมความช่วยเหลือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ผู้ให้บริการโฮสติ้งมากกว่าสิบปี
นะครับในปีหน้า
ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
ช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมอยู่แล้วนะครับจำนวน
เลือกใช้บริการโทนอะตอม
สิบสี่จุดห้า ล้านรายไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับรัฐบาลจะนำรายชื่อนั้นไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติว่าใครได้สิทธิ์ใครไม่ได้สิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็กลุ่มใหม่ที่ยังไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อนจำนวนสิบล้านรายนะครับเช่น
ให้คุณทำเว็บได้ง่ายขึ้น พร้อมความช่วยเหลือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ประชาชนที่อายุสิบแปดปีนะครับผู้ที่เคยลงทะเบียนแต่ไม่รับสิทธิ์ในรอบก่อนก็จะถูกนำไป
ผู้ให้บริการโฮสติ้งมากกว่าสิบปี ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
เช็คสิทธิ์รายละเอียดนะครับเช่นเดียวกันนะ
เลือกใช้บริการโทนอะตอม
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สิทธิ์นะครับนี่เป็นโอกาสดีที่ คุณจะ ได้รับการพิจารณาคุณสมบัติใหม่นะครับเพื่อให้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองห้าหกแปดนะครับ
ให้คุณทำเว็บได้ง่ายขึ้น
ผู้ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน สอง ช่องทางหลักผ่านแอปทางรัฐนะครับดาวน์โหลด App Store หรือ
พร้อมความช่วยเหลือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
Google Play แล้วสมัครสมาชิกยืนยันตัวตน
ผู้ให้บริการโฮสติ้งมากกว่า สิบปี
หรือติดต่อหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเช่นธนาคารออมสินธกส
ตัวแทนจำหน่าย Google Workspace อย่างเป็นทางการ
กรุงไทยนะครับสำหรับงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกทมและศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ
เลือกใช้บริการโทนอะตอม
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย